สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพบกันพอกันอีกคือเก่าเป็นประจำครับผมหลังหวยออกกับแนวทางของเรายุคใหม่ทางช่องเพชรหนองด่าน channel ได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเป็นประจำครับผม อ่ะใน งวดเพื่อมีผู้โชคดีใส่ตอนรับสงกรานต์นะครับนะอ่ะ งวดวันที่สิบห้าครับผมอ่ะงวด ก่อนอื่นกับพาไปตรวจงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนครับผมทางช่องเรามีตัวใดแน่แล้วรางวัลเพิ่นออกตัวใดบางคนอาจจะยังบ่ทันได้ตรวจเนาะครับนะอ่ะ มารับชมติดตามกันครับผมขอบพระคุณหลายๆสำหรับกำลังแรงใจครับผม นี่ครับผมสำหรับงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับนะศุกร์ที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม เลขที่ออก สี่สามเก้า สี่สามสองครับผม อ่ะยืนสี่ยืนสามนะครับเนาะอ่ะมีตัวใดแน่บ้างทางช่องเฮาต้องขออภัยเลขคู่เฮานี่คือชุดเลขล่าง บ่เข่าเนาะครับนะอ่ะสามตัวตัวของเฮากับบ่เข่าชุดเลขบนของเฮากับบ่เข่าครับผม แต่ของเฮามาเข่าตัวใดมาเข่าเลขวิ่งบนล่างถึงสองตัวเลยครับผมเอ่อจับคู่บ่ถูกเนาะครับนะแต่ที่แน่ๆยังมีน้ำจิ้มอยู่ก็คือเลขวิ่งเนาะครับนะอ่ะเข่าถึงบนถึงล่างเลยครับผม เลขล่างของเพิ่นก็เก้ากับสี่เนาะครับเนาะ เลขบนก็คือสามสองครับผม ของเฮาก็มีสอง ส่วนเก้าสี่เฮาก็มีสี่เนาะครับเนาะอ่ะนี่คืองวดวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผม สำหรับแนวทางของเรา บาง ท่านบางคนสมาชิกเฮาผู้เพิ่นติดตามประจำอาจจะมีผู้โชคดีโชคหมานนะครับนะนำเลขวิ่งไป ไปวิ่งไปรูดนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจกันด้วยดีตลอดมากครับผม อ่ะทีนี้เราจะมาพูดคุยแนวทางงวดต่อไปครับผมคืองวดวันจันทร์นะครับอันนี้ครับผม วันจันทร์ที่สิบห้าครับผมมีตัวใดเนี่ยทางช่องเราได้ นำตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้อง ให้ไปพิจารณาครับผมสำหรับข้อหวยลาวเฮาเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวหวดนี้กะลุ้นกันเบิ่งครับผมว่า ในสูตรของเฮาเนี่ยการคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเพิ่นจะออกมาตรงบ่เลขไทยเฮากะอย่าลืมครับผมติดตามกันเนาะครับนะ อ่ะรับชมกันเปรียบเทียบหลายๆช่องทางครับผม บางอาจารย์เพิ่นก็อาจจะมาตรงกันก็นำไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม สำหรับเซียนนักเสี่ยงโชคของเฮาเนาะครับเนาะอ่ะ เบาลายใหญ่ห่างอ่ะชุดสองตัวบนคู่แรกครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวงวดวันจันทร์ที่สิบห้านะครับ อ่ะตัวแรกครับผม หนึ่งห้า แปดห้า สองหก ศูนย์เก้า แล้วก็ สามสี่ครับผมอ่ะให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมมีตัวใดมักบ่หรือจังใดหรือขึ้นว่าตัวใดจะมาบ่มา ลุ้นกันเบิ่งครับผมอยู่กับสิ้นกับดวงนะครับอ่ะขอบพระคุณหลายๆสำหรับสมาชิกผู้เขารับชมใหม่หรือเพิ่งเปิดมาพอ ก็รับชมคลิปให้จบครับผม บ่ เสียหายหรอกครับรับชมคลิปให้จบแค่บ่กี่นาทีแล้วจะเข้าใจในรูปแบบการนำเสนอนี่บ่หลายปานใดครับผม ครับบ่เข้าใจอันใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคำถามเนาะครับเนาะ ไขข้อสงสัยเนาะครับเนาะอ่ะ นี่คือชุดสองตัวบนหรือเลขบนของหวยลาวเฮ้านะครับงวดวันจันทร์ครับผม ที่นี่ก็ชุดสามตัวต้นคือเก่าครับผมหนึ่ง ห้า แปด เก้า สาม สี่ครับผม อ่ะลองนำไปพิจารณาครับผม หากผู้ใดท่านใด ชื่นชอบเลขสี่ตัวก็ดึงเลขวิ่งขึ้นมาประกบครับผมบ่ว่าจะประกบชุดตัวหน้า หรือประกบ ตัวหลัง มักชุดใดประกบตัวใดก็ลองลุ้นกันเบิ่งครับผม อยู่ในนี่แหละ นะครับนะตามสูตรคำนวณแล้ว คันเขาก็เขาคักครับผมชุดสามตัวตรงๆเลยครับผมคันบ่เข้าก็นานครับผม ส่วนใหญ่ก็เลขเป่าของเฮาจะบ่ค่อยสันทัดปานใดครับเพิ่นเอาเลขเป่ามาออกอยากสะดุดเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับผู้ติดตามประจำคงจะ รู้ดีคงจะเข้าใจในรูปแบบนะครับเนาะการคำนวณ <coughs> อ่ะ ทีนี้ก็ชุดสองตัวล่างอ่ะเลขล่างครับผม ตัวแรกครับผม หนึ่งสอง เก้าหก สามศูนย์ เจ็ดสี่แล้วก็ ห้าสองครับผมอ่ะลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม <coughs> สำหรับแนวทางหวยงวดวันจันทร์นี้เนาะครับเนาะอ่ะสำหรับทางช่องเฮาก็นำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสูตรคำนวณเนาะครับเนาะเป็นไปได้หมดครับผมจะมาหรือบ่มาถูกหรือบ่ถูกเข้าหรือบ่เข้าบ่มีผู้ใดล่วงรู้อนาคตเนาะครับเนาะ เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งคำนวณมาตามสูตรใดแบบใดก็เสนอกันแบบนั้นครับผมคงจะเข้าใจกันเนาะครับนะอ่ะ อย่างไรก็ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจกันด้วยดีตลอดมาครับผม ที่นี่ก็จะคัดให้เหลือหน่อยตัวลงเป็นความคิดเห็นของทางช่องนะครับเนาะอ่ะสำหรับสมาชิกเข้าเห็นต่างก็คงจะบ่เป็นหยังครับผมโชคไปมันมัน ผู้คำนวณก็ เกิดมัก หรือคัดให้เหลือหน่อยลงตาม ที่เคยเฮ็ดมาเนาะครับนะ คัดลงเพราะว่าจะติดกระเลขวิ่งนะครับนะถ้าเลขวิ่งเข้าเขาเลขพวกนี้ก็เข่าครับผม ส่วนมากเลขวิ่งเข้าจะลุดหน่อยนะครับนะจะจะตามดีจะเดินดี บ่แม่นว่าบ่พลาดแต่พลาดหน่อยครับย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆได้ครับผมย้อนหลังเบิ่งคลิปเก่าๆได้สำหรับสมาชิกผู้เข้ามารับชมใหม่นะครับนะ รับกดติดตาม รับกดรูปกระดิ่งไว้นะครับเนาะกดรูปกระดิ่งแล้วก็กดติดตามรับแจ้งเตือนทั้งหมดไว้แล้วก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าได้ครับผม ในรูปแบบการนำเสนอของเฮาเขาบ่เขาเปอร์เซ็นต์เขาบ่เขาบ่ว่าจะเป็นคลิปใหญ่คลิปหน่อยครับผมบ่ว่าจะเป็นวิดีโอสั้นวิดีโอยาวเฮามีเนาะครับนะ วิดีโอ short ก็มีครับผมของทางช่องเพชรหนองด่าน channel ครับผม อ่ะ เอาละอย่าฮะชุดสองตัวบนคู่แรกครับผมขอวงไว้ที่ <coughs> แปดห้า สองหก สามสี่ ส่วนชุด ใหญ่ของเราขอติ๊กไว้ที่เก้าสี่สามนะครับนะชุดสามตัวตัวของเรา ส่วนชุดสองตัวล่างขอลงวงไว้ที่ เก้าหก สามศูนย์แล้วก็ เจ็ดสี่ครับผมอ่ะสมาชิกเห็นต่างก็บ่เป็นหยังครับผมบ่แน่นอนครับผมบางครั้งบ่มาเลยก็มีพวกวงนี่มาซุ่มอยู่นอกกรอบนี่ก็มีครับผมหลายๆงวดที่ผ่านมา บอกตรงก็คือ บ่รู้คือกันเนาะครับนั่นนี่คือความคิดเห็นครับผมหรือคัดให้เหลือหน่อยลงเพื่อเล่นง่ายบางคนจะเล่นแต่ชุดอยู่ในนี่หรือบางคนจะเล่นแต่ชุดนอกก็คือ หน่อยคู่แล้วก็ลงทุนหน่อย <laughs> เนาะครับเนาะอ่ะ ความคิดเห็น อยู่กับนานาจิตตังความคิดไผมันครับผมสำหรับเลขวิ่งบนล่างครับผมขาดบ่ได้เนาะครับเนาะอ่ะติดตามกันครับผมเลขวิ่งเฮ้าเดินดีครับผมบอกเลย เปอร์เซ็นต์ย้อนหลังเบิ่งคลิปเก่าได้ครับผมเปอร์เซ็นต์พลาดหน่อยครับผมบ่แม่นบ่พลาดพลาดแต่หน่อยครับผมจะเดินดีกว่าเข้าดีกว่าครับผม บางครั้งก็บนบางครั้งก็ล่าง ลงไว้ให้แค่สองโตครับผมบางที่มาน้ำกันเลยครับผมคือยังงวดออกมาเมื่อคืนนี่ สี่สองเข้าน้ำกันเลยครับบนล่างเลยครับผมอ่ะ ตามกันครับผมวันนี้ขอลงไว้ที่ สาม แปดครับผมอ่ะมักตัวใดไว้บนมักตัวใดไว้ล่างอยู่กับดุลพินิจความโชคภัยมันมันเนาะครับเนาะอ่ะ นี่คือแนวทางหวยลาวงวดวันจันทร์ที่สิบห้าเดือนเมษายนครับผมต้อนรับสงกรานต์ฤดูร้อนของเฮาเนาะครับเนาะอ่ะ สำหรับเซียนหวยผู้มักลุ่นก็คือลุ่นกันครับผมเตือนกันไว้ทุกคลิปเนาะครับเนาะ มีตัวใดมักตัวใดชอบถูกใจกายาเสล็ดแน่นหนักครับผมอย่าหวังเป็นอาชีพ หวังแค่ลุ่นไปสนุกครับผมถูกกะบ่ได้รวย แต่ถ้าบ่ถูก กะอย่าให้เฮาเดือดร้อนในครอบครัวขาดตีนขาดมือ ลูกเต้าหมุนเวียนในครอบครัวเนาะครับเนาะอ่ะเตือนกันทุกคลิปการพนันเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนครับผมการพนันก็คือการพนัน ยามถือก็ดีไปยามบ่ถือกะ เสียเนาะครับอ่ะฉะนั้นกะเตือนกัน ทางช่องเฮาก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผมสูตรคำนวณเท่านั้นมาได้ผิดได้เป็นเรื่องธรรมดาอ่ะสำหรับคลิปนี้คงจะลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีโชคมาน้ำกันสุขคนครับผม สำบายดีครับ